สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดน่านนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบซาลาเปาสีเหลืองนะคะหนึ่งมินิเมาส์นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็มินเนี่ยนนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดจันทบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It ไซส์เล็กนะคะสามชิ้น แล้วก็จะเป็นสลามนะคะ เม็ดโฟมนะคะหนึ่งค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นมัดเมลโล่เปรี้ยวนะคะสองชิ้น เยลลี่ลูกตาลนะคะ แบบมีไส้สองแล้วก็จะมีเป็นแบบเทปม้วนนะคะ จากจังหวัดพัทลุงนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นบอลเรือนแสงนะคะสี่ลูกนะคะ บอลตะข่ายนะคะสองลูก แล้วก็จะเป็นแบบบอลคริสตัลนะคะ อีกสองลูกค่ะ จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แบบแรกนะจะมีเป็นกระเป๋านะคะ ดินสออันนี้นะคะหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นปากกานะคะสองด้ามนะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบที่พันสายนะคะ อีกสองชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ จะเป็นเยลลี่ลูกตาค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็สั่งไปเป็นแบบขนมค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เป็น Pop It ไซส์เล็กนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็สั่งไปเป็นแบบของเล่นนะคะ มีเป็นแบบประมาณนี้นะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สั่งไปเป็น Pop It นะคะไซส์เล็กนะสองชิ้นค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็สั่งไปเป็นแบบขนมนะคะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดตรังนะคะ สั่งเป็นสกุชชี่นะคะ เซตหนึ่งร้อยรวมส่งนะคะ จะมีเป็นสตรอเบอรี่ยักษ์นะคะ แล้วก็ Animal Donut ค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดปัตตานีนะคะ จะมีเป็นสตรอเบอรี่ยักษ์นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็น Animal Donut นะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดยโสธรนะคะ จะเป็นขนมสายไหมนะคะสองชิ้นค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดพะเยานะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็น box set นะคะหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเทปนะคะหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นคัตเตอร์ก้อนเมฆสีฟ้านะคะหนึ่งส่วนนี้นะคะจะเป็นสติกเกอร์กลมนะคะ อีกหนึ่งแผ่นค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดลำปางนะคะ ก็จะมีเป็นแบบขนมนะคะ แล้วก็จะเป็นของเล่นนะคะ แล้วก็เครื่องเขียนนะคะ มีกระดาษโน้ตนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นแบบเซตนะคะ อุปกรณ์การเรียนค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบซาลาเปาน้ำนะคะ ก็สั่งเป็นแบบใส่กล่องนะคะ แล้วก็ไม่ใส่กล่องนะคะ ไปอย่างละชิ้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบของเล่นค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นบอลตะข่ายนะคะหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นสลามนะคะ อันนี้หนึ่งกระปุกนะคะ Pop It ไซส์เล็กนะคะหนึ่งชิ้น บอลนะคะเลื่อนแสงอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบกุเรทามะนะคะ น้ำลายนะอีกหนึ่งเซตค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดชลบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นซาลาเปาในกล่องนะคะหนึ่งชิ้นสตรอเบอรี่จัมโบ้นะคะหนึ่งค่ะ ปากกาสกุชชี่นะคะ ทั้งหมดสามด้ามนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นแครอทนะคะ อย่างต่อมานะคะก็จะมีเป็นแบบบอลเรือนแสงนะคะหนึ่งบอลตาข่ายนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดลพบุรีนะคะ จะมีเป็นขนมนะคะ แล้วก็เป็นแบบอุปกรณ์การเรียนประมาณนี้ค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดปทุมธานีนะคะ อันนี้นะสั่งไปเป็นขนมนะคะ งบหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็จะสั่งเพิ่มนะคะ ไปเป็นกล่องอันนี้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นสกุชชี่หอยทากนะคะหนึ่งของเล่นนะคะ ก็จะเป็นแบบกุเรทามะอันนี้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบไอติมสายรุ้งนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดอยุธยานะคะ ก็จะเป็นขนมอันนี้นะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นแบบสตรอเบอรี่นะคะ ยักษ์อันนี้นะ นี่นะคะก็สั่งไปสองชิ้นค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบหมูนะคะนี่นะ อันนี้ทั้งหมดสามชิ้นนะคะ ต่อมานะจะมีเป็นแตงโมนะคะหนึ่งเลมอนนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบปากกาสกุชี่ลูกแครอทนะคะ จากจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็จะมีเป็นแบบของเล่นนะคะ แล้วก็จะเป็นสกุชี่นะคะ แบบตามนี้นะ จากจังหวัดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบขนมนะคะ จากจังหวัดอุดรธานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นตัวคิตตี้นะคะหนึ่งแกะนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบแพะอันนี้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ ซาลาเปานะคะ แมวสีสายรุ้งนะ แล้วก็จะเป็นแบบหอยทากนะคะ แตงโมนะคะกับมินเนี่ยนนะคะแล้วก็จะเป็นไอติมสายรุ้งนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบของเล่นนะคะ จะเป็นลูกพีชน้ำนะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็สั่งไปเป็นแบบขนมนะคะ มีเป็นแบบตามนี้ค่ะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็สั่งไปเป็นแบบขนมนะคะ นี่นะคะ กล่องต่อมานะคะ อันนี้ยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็สั่งไปเป็นแบบขนมเยลลี่นะคะ แบบต่างๆนะคะ ก็เลือกไปเป็นแบบเยลลี่นะคะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดอยุธยานะคะ ก็สั่งไปเป็นแบบสกุชี่นะคะ อันนี้ก็สั่งไปไซส์ใหญ่นะคะ หลายชิ้นเลยนะ นี่นะคะ มีเป็นแบบประมาณนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะ จะใส่กล่องไปให้แล้วนะคะ ด้านล่างก็จะมีเป็นแกะคิตตี้ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นขนมนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นเยลลี่อุนจินะคะสองชิ้น เยลลี่เบรนนะคะ กับฟรุตตี้นะคะ อย่างละชิ้นนะคะ ของเล่นนะคะ จะมีเป็นลูกพีชน้ำนะคะหนึ่งแล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นสลามนะคะ แบบเม็ดโฟมนะคะ นี่นะสองกระปุกนะคะ สลามหกเหลี่ยมสีใสอันนี้นะคะ อีกสองกระปุกด้วยนะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ จะเป็นแบบเครื่องเขียนนะคะ ในงบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งนะคะ ก็อันนี้จะใส่กล่องไปให้แล้วนะคะ ได้ครบทุกอย่างในร้านเลยนะคะ แล้วก็จะได้ไปหลายแบบนะคะ อันนี้ก็ครบทุกอย่างนะคะ ได้ box set สองเซตเลยนะคะ มีคอนโดปากกาอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นงบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ สีฟ้าขาวนะคะ กล่องต่อมานะคะ จากจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็สั่งไปเป็นขนมนะคะ งบ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ก็จะได้ไปประมาณนี้เลยนะคะ กล่องต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นขนมแล้วก็ของเล่นนะคะ
ก็ขอบคุณน้องทั้ง สามสิบ คนมากๆเลยนะคะ